นาว
แทน เราขอโทษ
ปล่อยเราไปเถอะนาวนะเราขอร้อง
แทนกลับมาเถอะนะ เรารักแทนจริงๆนะ กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ไม่ต้องกลับมาคบกันก็ได้ อยู่ด้วยกันแบบไม่มีสถานะเหมือนเดิมก็ได้
นาว มันไม่ work หรอก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะนาวไม่มีทางทำอย่างที่ตัวเองพูดได้ไง
แทน ขอร้องนะ อยู่ไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่มีแทนนะ
ทำไมถึงไม่เข้าใจสักทีวะว่าเราสองคนแม่งต่างกันแค่ไหนอะ
แทนรู้ไหม นาฬิกาเรือนเนี้ย ถึงเราจะให้แทนไปแล้ว แต่ชื่อคนซื้อน่ะ มันยังเป็นชื่อเรานะ แล้วตอนเนี้ย ตำรวจก็อยู่ที่ล็อบบี้ เราให้รอ ระหว่างที่เราขึ้นมาคุยกับแทน ข้อหายักยอกทรัพย์อะ หนักนะแทน
ได้ ได้ดี เอาเลย เจ้าตำรวจมาจับหรือทำเหี้ยอะไรกับกูก็เอาเลย แต่ยังไงเราก็จะยืนยันคำเดิม โอเคปะเราอะไม่เคยเข้าใจหรือไม่เคยรู้เลยนะเว้ย ว่าความรักแม่งเป็นยังไง เพราะขนาดพ่อกับแม่เราอะ เขายังไม่รักเราเลย แต่ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งที่นาวทำมาทั้งหมดเนี่ยนาวเรียกมันว่าความรัก งั้นเราว่าเราก็คงโคตรจะโชคดีแล้วที่เราไม่เคยต้องการมันเลยอะ เอ๊ะ นั่นไหนตำรวจ เรียกมาเลยดิ เรียกตำรวจมาเลย บอกให้เรียกมาไง